ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้ผู้ใดอยากจะได้อนาคตพ่อพันธุ์มาใหม่เด้อครับพี่น้องครับมื้อนี้คอกห้อยดิว มีมาใหม่สดๆร้อนๆเลยครับพี่น้องครับมีอนาคตพ่อพันธุ์2โตเด้อครับพี่น้องครับตัว หุ่นงามๆเลยแหละครับตัวนี้แล้วก็ ตัวนึงอยุพุ่นแล้วก็อีกว่าสาวตัวแดงใหม่เด้อครับพี่น้องถ่ายคลิปอยู่มื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่29เด้อครับพี่น้องครับ พิกัดก็อยู่ที่บ้านสงเปลือยตำบลขวาวอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับพี่น้องไผกำลังหางวดอนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับราคาที่บ่ทันได้หลายนะครับเด้อใส่ก็ถือว่ากำลังน่าเลี้ยงครับผมก็มาเอาได้นะครับมีราคายกชุดนะครับ3ตัวนี่พิเศษให้นะครับเดี๋ยวผมจะถามให้ฟังนะครับเนาะหรืออยากจะได้ยกคู่ตัวผู้ก็ได้นะครับมีพิเศษให้ เอาเพื่อบ่เสียเวลาครับเดี๋ยวกะสิพาไปทักทายกับทั้งหอยเดียวครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับมื้อนี้ก็มีงัวใหม่มาฝากทุกตัวครับผม
ครับผม
ผู้ใดมัก ราคาย่อมเยายกคู่หรือว่ายกชุดก็มีราคาพิเศษเลยครับ
ครับ
การรับประกันตำหนิสากล1 เดือน ส่งฟรีภาคอีสานราคาตรงกันกับส่งฟรีทั่วไทยครับ ครับผม
ครับผม
เบอร์โทร 0616679720 ครับ โทรต่อรองได้ครับผม
ครับผมเราจะถ่ายให้เบิ่งที่ละตัวชัดๆได้ครับเอาตัวไหนก่อนครับ
เอาเริ่มจากใหญ่หนึ่งก็ได้ครับ
เอาเริ่มจากงัวสาวก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
เริ่มจากงัวสาวนะครับเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งชัดๆนะครับเนาะ งัวสาวตัวนี้สีแดงใหม่ๆเข้มๆนี่แหละพี่น้อง นี่ตัวนี้งัวจักเดือนนี่ห้อยเดียว
ตัวนี้งัว6 เดือนกว่าเป็นลูกสาวของช็อกโกแลตครับผม UNC17 ครับผม
6 เดือนกว่าเด้อครับส่วนสูงเท่าไหร่นี่
สูงประมาณ125ครับ
125เด้อครับพี่น้องครับ
โบดจัดๆครับผมสีแดงใหม่
ตัวนี้ สีแดงถือว่าแดงเข้มเลยนะครับแดงเข้มแดงใหม่พุ่นนะพี่น้องครับเอาราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้ 15,900 บาทครับผม
นี่ เปิดเบาๆเลยพี่น้องครับ15,900นะครับ15,900คือราคานี่ส่งฟรีให้
ส่งฟรีต่อรองได้พร้อม
ส่งฟรีให้ทั่วอีสานพร้อมนี้พี่น้องแล้วก็ต่อรองได้ไหมครับพี่น้องครับ
สีใหม่ๆครับ
นี่ เอาตอนสำนีเอาไปเลี้ยงพี่น้องครับนี่หางว่าแบบนี้ไปเลี้ยงนะครับเนาะ ขันมันโตใหญ่กว่านี้มันก็สิเป็นราคา 20,000 30,000 ไปพุ่นละครับ นี่สีแดงใหม่ๆ นะครับเด้อเอาเบิ่งมุมใกล้ก่อนนะครับพี่น้องครับ เบิ่งสีด้านขวานะครับเนาะ อันนี้น้องเขายืนอยู่ในร่องซื่อๆนะครับพี่น้องครับจริงๆนี่หลังตรงดีได้แหละเดี๋ยวที่ให้เบิ่งเงาหางเบิ่งท้ายนะครับเนาะ นี่โบดเข้ม นี่นะครับเด้อ เอาเงาหางใหญ่ๆโบดแบบจัดเต็มเดี๋ยวให้เบิ่ง ร่องหลังนะครับพี่น้องครับ ร่องหลังนี่เบิ่งไอ้ขวัญนะครับเนาะ นี่ เบิ่งหน้าตรง
ย้ำว่างัวธรรมชาตินะครับไม่มีหัวอาหาร
นี่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับไม่ได้มีหัวอาหารนะครับพี่น้องครับอันนี้ไอ้จับแยกนมมาแล้วเนาะให้ดูเนาะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับตำหนิไม่มีรับประกันหายห่วงครับพี่น้องครับนี่15,000พี่น้องลองต่อเบิ่งได้เท่าไหร่นะครับเนาะ นี่นะครับ
เล็บสวยครับ
เล็บเป็นเหียนอยู่แล้วครับพี่น้อง นี่เดี๋ยวพยายามให้เบิ้งแผ่นหลังเบิ้งขวัญนะครับเนาะ อันนี้จับได้อยู่แล้วพี่น้องพอรูปได้อยู่
ขวัญอยู่หลังหนอกครับผม
นี่
เล็บ
เออนี่นี่นี่
ขออ่อนขอสิงบ่มีครับประกันให้เบิดครับผม
นี่นี่ นี่มันยืนเทียงแล้วพี่น้องอันนี้ บ่ยืนเอียงแล้วนะครับเนาะตัวงามเบิ้งมุมนี่นะครับ เดี๋ยวจะเดินอ้อมให้ดูต่อเอาเบอร์โทรอยู่หน้าจอนี่แหละไผโทรไว้ได้ก่อนนะพี่น้องครับอ่ะสิพาเบิ้งตัวที่สองครับบัดนี้ เอาพี่น้องครับ ตัวต่อไปนะครับ อนาคตพ่อพันธุ์ตัวนี้หนอกตั้งหลังตรงหนังอวยยั่วเลยนะครับพี่น้อง หุ่นเป็นการ์ตูนแข็งๆเลยล่ะครับ ตัวนี้สวยนะครับอนาคตไกลได้แหละผู้ใดมักทรงนี่นะครับ ตัวนี้เป็นลูกพ่ออะไรนี่ห้อยเดียว
เป็นลูกเคฟ31ครับผมอายุ6 เดือนเท่ากันครับ
ลูก31อายุ6 เดือน เบิ้งทรงเบิ้งรูปหน้าล่างหน้าตานี่ไอ้ทรงปานเลือดร้อยล่ะครับพี่น้อง
แม่มันเป็นเลือดร้อยครับ
โอ้แม่เป็นเลือดร้อยเด้อครับพี่น้อง
ครับแม่เป็นเลือดร้อยแม่เป็นงัวเท่าโบดครับผม
โอ้เอา กันที่เป็นนั่นลูกยังเทพ31
เคฟ31ครับ
เอากันตั้งกันที่เป็นเลือดร้อยท่านละพี่น้องครับตัวนี้
เลือดร้อยบ่มีใบครับผม
แต่ว่ากับ่มีใบเนาะ
มีวิดีโอคลิปตอนอยู่กับแม่อยู่ครับ
โอ้
ถ่ายไว้อยู่
เอาขอเบิ้งคลิปเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ตัวนี้น้องจักเดือนละครับห้อยเดียว
6 เดือนครับ
6 เดือนส่วนสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
6 เดือนเต็ม สูงประมาณ123ครับ
123เด้อครับพี่น้องตัวนี้สวยเลยเด้อครับพี่น้องครับนี่องศาลึง
ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผู้ใดได้ไปนี่คือโชคดีบักคักเลยรูปลง
เนาะ นี่เด้อครับ
smooth เบิด
เมียน
กว่าผมจะได้มาตัวนี้ผมตามจีบเพิ่นเป็นเดือนครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเปิดไว้
18,500พอครับ
นี่18,500เด้อครับพี่น้องจากข้อมูลที่ให้มานี่คือเป็นเลือดร้อยเลยเด้อครับเด้อแม่เป็นเลือดร้อยแล้วก็พอเป็น KF31 นะครับ เบิ้งมุมสูงๆเบิ้งเงาหางเบิ้งค้นหางไข่สองปลายไข่นี่ก็บดมาแล้วนะครับพี่น้องครับ
ดำครับ
นี่เด้ออ่ะนี่ตัวนี้มุมนี่สวยๆเลยพี่น้อง ตัวยาวพร้อมตัวแขนพร้อมเด้อครับเด้อผู้ใดมัก งัวหมื่นกว่าบาทเอาไปคุ้มฝูงไปเป็นพอพันธุ์นะครับเนาะก็เอา ตัวนี้ได้เด้อครับพี่น้องครับเอานี่ครับพี่น้องเดี๋ยวสิเอาลงมาให้เบิ่งชัดๆเด้อครับพี่น้องครับเมื่อกี้มันยืนอยู่แง่ทางน้นโหดยันพี่น้องเห็นบ่ชัดนะครับเนาะนี่ตัวสวยๆนะครับพี่น้อง เอา นี่เบิ่งอยากให้เบิ่งมุมนี่ชัดๆสวยงามเลยเด้อครับพี่น้องนี่ หนังคอสวยๆหลายๆสั้นนะครับหนอกตั้งๆหลังตรงๆนะครับเนาะ ราคานี่ผมก็ว่าบ่น่าพลาดแล้วไผโทรไว้ได้ก่อนนะครับ นี่เบิ่งล่องหลัง สียางออมให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อพี่น้องครับ นะใครเบิ่งเงาหางเอานะครับ เบิ่งแผ่นหลัง ให้ดูแผ่นหลังเอาตัวนี้ถือว่าอนาคตไกลครับพี่น้องครับ หายากแล้วละทรงสวย smooth แบบนี้
นอกบ่ล่มบ่เอียงคักอยู่ครับ
นะครับ ตรงดิกเลยครับพี่น้องครับหลังไหม นี่เบื้องหน้าอยู่ๆเลยนะครับเด้อพี่น้องเบื้องช่วงไหล่นะครับแข้งขาใหญ่ๆนี่แหละ อยากให้เห็นชัดๆเด้อครับพี่น้องเด้อเอา นี่ มีโปรยกคูอยู่เด้อพี่น้องหรือยกชุดมีให้นะครับเนาะเดี๋ยวสิพาไปเบื้องตัว ต่อไปครับผม เอาพี่น้องครับมาปิดท้ายด้วยตัวที่เด็ดตัวนี้กับหลังตรงคือกันใส่ใหญ่มาอีกลูกพ่อใดนี่ห้อยเดียว
ตัวนี้เป็นลูก CY133 อายุ 7 เดือนสูง 127
ครับผมเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้ 19,000 บาท
อ่ะ19,000นะครับพี่น้องครับกับผู้ใดเอาใส่กับเลือดร้อยตัวเมื่อกี้นี่เท่าไหร่ยกคู่พิเศษวะ
มีราคาพิเศษให้ครับ เดี๋ยวโทรมาต่อรองกันครับบ่ยาก
มีแล้วครับ เอาโทรมาต่อรองเอาเด้อครับรับรองว่ามีพิเศษแน่นอนพี่น้องโอ้แดด
30,000 กว่าแล้วครับ
เดี๋ยวได้แดดนั้นมาแล้วพี่น้องกะสิ30,000กว่านี่แหละนี่หนังยุ่ยๆเอานี่นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาเบิ้ง ด้านหน้านะครับเนาะอยากให้เบิ้งว่า
หนังข้ออ่อนต้น
หูสั่นหูยาวซ้ำใดแล้วก็หนังค้อยซ้ำใดนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่เด้อให้เบิ้งเล็บเบิ้งขานะครับสวยๆนะครับนี่ เน้นเบิ้งหนังคอผมจะถ่ายเบิ้งมุ้งไกลๆก่อนนะครับเด้อ นี่นะครับพี่น้องครับเบิ้งแผ่นหลังซึ่งเป็นหัวที่ค่อนข้างที่จะหู้แล้วก็เชื่องดีนะครับจับได้ใบได้นะครับเนาะเราสิพาเบิ้ง ทางท้ายนะครับพี่น้องครับนี่เงาหางไข่2ใบดำนะครับเนาะ2ใบดำๆนี่แหละสีกับบ่ปานบ่ด่างนะครับพี่น้อง ผู้ใดมักยืนยกทรงดีๆนะครับเนาะตัวนี้หลายๆเดี๋ยวสิรอเบิ้ง ข้างซ้ายน้องเขาอีกนะครับเนาะ นี่นะครับ ด้านซ้าย นี่ เบิ้งมุมไกลๆนี่สีกับบ่ปานบ่ด่างดอกพี่น้อง ยางกับบ่มีตำหนินะครับพี่น้องครับขาบ่ถกบ่ถอน มันอยากไปเล่นน้ำงัวสาวตัวนอนอยู่ข้างหน้าพี่น้อง นี่เด้อเบิ้งสีด้านซ้ายตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับ
เลี่ยมโตดีมากๆครับผม
เลี่ยมตัวดีราคาเท่าไหร่ก็ห้อยเดียว
เปิดไว้19,000พ่อครับ
นี่19,000แม่พี่น้องครับนี่ไหม19,000เด้อครับเด้อ19,000นี่นะครับคุณกลับไป ยกคูกับตัว นั่นนะครับเนาะงามเลยนะครับ
ถ้าในคู่นี้ไปเด็ดคักหรอครับ
คู่นี้ยางแกมกะ ห้อยเดียวกันอาจจะไม่ให้ประมาณนี้เนาะ
ซ้ำนี่ครับผม
วันนี้
หน่อยๆเข้มๆมือเก่าครับ
นะครับ นี่แหละครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ